ค่ะวันนี้นะคะก็มาทานอาหารที่ Copper Buffet นะคะที่ The Zen ปิ่นเกล้านะคะก็วิธีการจองนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปที่ Hungry Hub ได้เลยมันเป็นแอปนะคะหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ add ไลน์ Copper Buffet เข้าไปได้เลยค่ะแล้วก็สามารถจ่ายครึ่งราคาก่อนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ แล้วก็มาจ่ายที่ร้านอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เขาบอกว่าทีเด็ดของที่นี่ก็คือเป็นซุปทรัฟเฟิลนะครับกับครัวซองนะครับผมให้ดูนะนะครับครัวซองก็ไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับอ่าอันนี้เป็นซุปทรัฟเฟิลนะครับก็ลองชิมดูนะครับอืมอร่อยนะครับเดี๋ยวลองกินเปล่าๆดูอืมระวังร้อนนิดนึงซุปทรัฟเฟิลก็มีกลิ่นของทรัฟเฟิลนะครับอ่าข้างในก็มีผงนะครับเป็นผงของทรัฟเฟิลนะครับกลิ่นใช้ได้นะครับอร่อยนะครับนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะครับผมตักให้ดูนะครับระดับของความสุกก็คือเอาน้ำร้อนนะครับลวกลงไปนะครับในเนื้อสดๆนะครับก็จะเห็นความฉ่ำนะครับของเนื้อนะครับก็มาด้วยไข่ออนเซ็นนะครับไข่ออนเซ็นนะครับโอ้โหดูดีมากนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูชิมน้ำก่อนนะครับชิมน้ำก่อนอืมผมว่าดีนะครับแต่จะออกเผ็ดหน่อยๆนะครับแต่เผ็ดไม่มากนะครับอร่อยนะครับชิมเข้าไปครับคำแรกโอ้โหอร่อยมากอืมอร่อยเดี๋ยวกินไข่ทั้งฟองเลยเดี๋ยวเรามาดูเมนูปลาดิบกันนะครับผมสั่งมาเป็นแบบรวมนะครับอ่านี่เลยนะครับโอ้โหสวยงามนะครับมีปลา มีปูอัดมีไข่นะครับมีสาหร่ายนะครับเดี๋ยวลองมาชิม อืม ให้ดูชิ้นของเอ่อปูอัด <laughs> ปูอัดชิ้นใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆ อืม หวาน เมนูต่อมาอันนี้เป็นเป็นอะไรนะครับสปาเกตตี้ดำ เป็นซอสสปาเกตตี้ เป็น charcoal นะครับข้างในเป็นกุ้ง นะครับ เดี๋ยวลองมาชิมดู นะครับนี่ขนาดของตัวกุ้งนะครับ อืมอร่อย เราต้องกินให้ติดฟันไหม เมนูนี้ชื่อว่าหมูสามอย่างนะครับก็จะมี หมูสามชั้นนะครับแล้วก็หมูกรอบนะครับ เป็นหมูกรอบน่ากินมากนะครับแล้วก็ คอหมูย่าง นะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มมา ได้เลยครับขอบคุณครับ อ่าแล้วก็ตกแต่งได้แบบสวยงาม นะครับ อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดชิม ชิม อืม อืมอืม อืม ชิม อืม อร่อยนะครับ สันคอไม่มันนะครับ ไม่มันเลยเป็นส่วนที่มีเนื้อเยอะนะครับไม่มัน คำถัดมานะครับเป็นซูชิเนื้อวากิวนะครับ ให้ดูความอลังการนะครับคือ ข้างล่างเนี่ยเป็นข้าวนะครับเขาใส่ข้าวมาพอเป็นแบบ พิธี นะครับ <laughs> ใส่ให้มันเป็นซูชิเฉยๆนะครับคือข้าวน้อยมากนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ อยากจะเน้นในเรื่องของเนื้อนะครับโอ้โหแผ่นใหญ่มาก กินยังไงดีคำหนึ่ง เออ อืมมันก็ไม่ได้ละลายในปากขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอดีกินคำใหญ่ทั้งหมดโอ้โหกินยากนะครับแต่ก็อร่อยเมนูถัดมานะครับเป็น สเต็ก นะครับเดี๋ยวให้ดู ก่อน นี่เป็นเนื้ออะไรครับ วากิว สุกแบบไหน เวลดันอ่ะมาดู นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตา นะครับเดี๋ยวหั่นให้ดูนะครับว่าสุกแบบไหนที่พรชนกสั่งมา โอ้โห สุดยอด สุกแบบสุกเลยอะ สุกแบบนี้มันกิน กิน ยากนิดนึง หั่นจนเอ็นคอขึ้นเลยนะครับ อ่า หั่น หั่นเป็นชิ้นดีกว่า นะครับ อ่ะ ให้ดู ความสุกนะครับ ก็โอเคนะครับ อ่า นะครับ สายเนื้อ อ่า ต้องมาลอง ชิมกับซอส อืม กลิ่นเนื้อดี คนสั่งไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ต้อง จัดการให้หมด มีอยู่โต๊ะฝั่งนู้นอีกชิ้นหนึ่ง สุดท้าย อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือหอยนางรมสุราษฎร์นะครับ นำเข้าจากสุราษฎร์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหอยนะครับ แล้วก็มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับ เสิร์ฟมาในจานเดียวกันนะครับ คือขนาดของตัวหอยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า ก็ไม่อั้นนะครับ หนึ่งเสิร์ฟก็มีอยู่สองตัวนะครับ นี่คือขนาดของหอยแมงภู่นะครับ ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด มีพริกเผานะครับ แล้วก็มี หอมเจียวนะครับมาให้ เดี๋ยวลองมาชิมดู เดี๋ยวราดลงไปเลย โอ้เป็นติดเปลือกเลยนะครับ อืม สดมาก เดี๋ยวมาชิมหอยแมงภู่กันบ้าง อืม
อันนี้ขนมโคนะคะ นี่นะคะ ลองชิมก่อน อืม มันก็จะแบบ creamy creamy หวานหวานหอมหอมกะทิ แล้วก็อันนี้เป็นไอติม ชาเขียว มะพร้าวอ่อน แล้วก็ อืมรสชาติเอ้ยฉันไม่ได้สั่ง รสชาติชาเขียวอร่อยมาก ไปลองต้องชิม รสชาติอร่อยแบบเข้มข้น ค่ะ มาอีกแล้วค่ะขนม อันนี้นะคะต้องกินให้ครบทุกอันค่ะ ช็อกโกแลตลาวา เอามาแงะไส้กันดูนะคะ ว้าว นี่ค่ะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวลองชิมนะคะ อืม อร่อยดี เข้มข้นไม่หวานเลยอ่ะ เข้มมาก ไม่หวานเลย ลืมอ่ะ วัฟเฟิลคาราเมล วัฟเฟิลคาราเมลนะคะเพื่อนๆ เราชิมคำเล็กๆนะคะ จิ้มกับซอสคาราเมล อืม รสชาติซอสอร่อยดี อันนี้เป็น
อะไร
butter ไข่เค็ม
เออ
จิ้มซอสไข่เค็มสักอย่าง
ก็เอาขนมปังไป
ขนมปัง honey toast เออ honey toast เออใช่ใช่
ไปเคลือบ เออ honey toast ขนมปังไปเคลือบกับเนยแล้วก็ไป ไปย่าง
ขนมปังเหมือนไปแช่ไว้ในนมหรืออะไรที่เขาบอกอ่ะ อืม อืม รสชาติอร่อย ไม่หวาน กินขนมปังเฉยๆยังอร่อยเลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Copper นะครับวันนี้ก็เรามากันสองคนนะครับก็ถือว่าโอเคดีมากนะครับคุ้มค่ากับราคา วัตถุดิบนะครับก็ดีนะครับรสชาติดีบรรยากาศดีนะครับที่ร้านก็ มีการดูแลเรื่องของ อ่าความสะอาดนะครับแล้วก็ความปลอดภัยในช่วงโควิดนะครับยังไงใครที่จะตามมานะครับก็ดูแลตัวเองนะครับใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับ ก่อนรับอาหารนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับตอนที่ไปตักอาหารนะครับตบท้ายด้วยชาร้อน อืม ร้อนจริงนะครับร้อนจริง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะพาไปที่ไหนนะครับ รอติดตามกันด้วยนะครับยังไงใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ